สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาดู คอนโดตากอากาศนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ อยู่โครงการ Swan Lake เขาใหญ่นะครับ วันนี้พามาดูห้องแบบ two bedroom เนาะเป็นห้องที่ใหญ่เลยนะฮะ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะครับ โซนแรกที่เข้ามานะ เราได้ private lift นะครับตะกี้ประตูที่เปิดเข้ามามันเหมือนเป็น อ่าประตูรั้วหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ private lift ใช่ไหมจริงๆแล้วเราขึ้นลิฟต์มาตรงนี้ได้เลย แต่ว่าก็จะมีประตูแยกอีกทีหนึ่งนะครับโถงตรงนี้ก็เก็บของเก็บของได้นะครับ เป็นแบบ semi outdoor นะ คือเชื่อมต่อ corridor แล้วก็มีที่วางรองเท้านะครับ ห้องเนี้ยเขาขายแบบ fully furnished นะครับ ก็คือ ได้ตามนี้เลยตกแต่งสวยมากนะครับ ในราคาประมาณ สิบหก ล้านกว่านะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองมาดูได้นะ ที่เนี่ย เขา มีพื้นที่ของคอนโดเนี่ยเยอะมากนะ หกสิบ กว่าไร่นะฮะ แล้วก็พยายามทำให้มันเหมือนเป็นป่านะครับ มีความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะ เข้ามาก็จะเจออุโมงค์ต้นไม้ มี lake เจ็ดอันอะไรเงี้ย สวยดีนะครับอ่ะมาว่ากันเรื่องในห้องเรานะ ห้องเราก็มาถึงได้ครัวตัว U shape ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ทำคงทำครัวได้นะครับ ที่นี่เขามีแม่บ้านด้วยนะ ก็คือเราสามารถเรียกแม่บ้านนิติมา เตรียมห้องไว้ก่อนที่เราจะเข้ามานะ ฝั่งนี้จะเป็นที่เก็บของนะครับ แล้วก็โต๊ะทานข้าวนะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นห้องแบบร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ ก็เขาก็จะใส่โต๊ะกินข้าวได้ถึง หก ที่นั่งเลยนะ แล้วโต๊ะกินข้าวชิดผนังฝั่งหนึ่ง นะครับ เปิดพื้นที่ทางเดินนะ หกที่นั่งได้นะครับ เจ็ดที่นั่งก็ยังได้ แต่จริงๆผมว่า Family มากันสำหรับ two bedroom เนี่ย อยู่กันประมาณ สี่ถึงหก คนคงไม่เกินอยู่แล้วนะครับ สเปคที่เขาให้นะ ในห้องพื้นนี่ก็เป็นพื้นหินอ่อนด้วยนะ สวยเล่น pattern นี่มันแบบเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ random นิดหนึ่งนะครับ มันมีความเก๋ดีนะครับ ส่วนโซน living นะ โซน living เนี่ยเขาก็เน้นในการที่เราจะ take view นะครับ เรามาเขาใหญ่เนอะ เราก็อยากจะสูดอากาศ บริสุทธิ์นะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะเป็นประตู นี่เห็นไหมสเปคพวกแบบกระจงกระจกอะไรเขาให้บานใหญ่มากนะ อ่ะเอามาดูวิวข้างนอกก่อน นะครับ อืม เปิดไป ปึ๊บนี่ นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นวิวแบบว่า เห็นภูเขาเห็นอะไรล้อมรอบนะ แล้วนี่ผมมาช่วงมกรานะ บรรยากาศดีมากนะครับ สูดหายใจเข้าไปทีไรนี่คือแบบว่ารู้สึกถึงอากาศสดชื่นนะครับ ที่นี่ก็ผมว่า มาเสพธรรมชาตินะครับ แต่ว่ามาอยู่ในห้องที่มันมีคุณภาพที่พรีเมียม แล้วก็ ด้วยความที่area คอนโดใหญ่เนาะมีพื้นที่แบบป่า มีพื้นที่ lake อะไรเยอะ มันน่าอยู่นะครับ มาก็มา spend time ที่นี่เลยไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนข้างนอกไหนนะครับ เมื่อกี้ยังเปิดไม่สุดเนี่ยเปิดให้ดู นะครับ พวกหน้าบานก็ใช้บานประตูใหญ่เลยเนาะกระจกก็ จัดเต็มนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น living เนาะ living ก็ได้ในส่วนของโซฟานะครับ ที่บอกไปขายแบบ fully furnished นะครับ ก็คือได้เฟอร์นิเจอร์ตามนี้ตกแต่งตามนี้เลยนะ ถือว่าแต่งออกมาสวยนะ มีความแบบเป็นฟาร์มเฮาส์นิดนึง แต่ยังมีแบบ ความหรูหรา มีแบบไว้เชิงความหรูหรานะ มีหินอ่อน มีอะไรเงี้ยสวยดี นะครับ โซฟานี่ก็ออกแบบมาว่าเรานั่งเน้น take view ไปทางนู้นนะ อ่ะ ถัดไปพาไปดูเรื่อยๆนะ เป็นห้องที่สวยนะ เป็นคอนโด low rise แต่ว่าทำห้องออกมาแล้วมันดู grand ดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะครับ พวกคอนโดตากอากาศผมว่าตรง Common Space เนี่ยให้มันใหญ่ๆเนี่ยดีนะ ถือว่าเป็น layout ที่ดี นะครับ ส่วนห้องนอนนะครับก็จะเป็นการจัดแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่คอนโดในเมืองอ่ะ จัดแบบคอนโดตากอากาศจริงนะครับ ปิดประตูก่อน จัดแบบคอนโดตากอากาศจริงก็คือ เรามาที่นี่เรามาเพื่อ take view นะเนี่ย เตียงครับนอนออกไปก็มองวิวตรงออกไปเลยนะ ก็ไว้ take view กว้างๆนะ สวยดีนะครับ ก็จะเป็นวิวเดียวกันแหละ วิวเห็นภูเขาเทือกเขา นะครับ แล้วก็เตียง king size วางเต็มๆนะครับ ด้านหลังเตียงก็จะเป็นแบบว่าเป็นโต๊ะทำงานเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ เอาไว้โต๊ะแต่งหน้าโต๊ะทำงานอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าทุกอย่างออกแบบก็คือให้มันล้อมรอบกับการออกไปมองวิวเนาะ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจริงก็ คือมาที่นี่เราจะรู้สึกว่าห้องนี้มันเหมือนโรงแรมอ่ะ ก็คือเขาก็เน้นใช้แบบประตูเลื่อนสองฝั่งเนาะเพื่อเปิดเชื่อมพื้นที่ให้ห้องน้ำกับห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ยมันอยู่เชื่อมกันนะ ก็ตัวห้องน้ำก็เป็นหินอ่อนหมดเลยนะครับ เป็น คล้ายเป็น travertine นะ วิ่งรอบเลยสวยนะครับ อย่าง sink เคาน์เตอร์อะไรเงี้ย ออกแบบโคตรดีเลยอะนะ ให้ความรู้สึกแบบโรงแรมห้าดาวนะ หินก็เป็น Arabescato นะ ตัว sink ก็ยังเป็น Arabescato นะ แล้วพวกก๊อกพวกอะไรก็ใช้ของดีนะครับ คือถ้าเราคิดว่าคอนโด สิบหก ล้าน โอ้ ได้สเปคแบบนี้ก็ ถือว่าโอเคเลย โซน shower ก็ใหญ่นะครับ มีที่นั่งด้วยนะ ที่นี่เขาก็ออกแบบว่าเหมือน เป็นผู้สูงอายุอะมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็มีที่นั่งอาบน้ำนะครับ มี ตู้เสื้อผ้าเนาะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องนะครับ คอนโดตากอากาศเนี่ยตู้เสื้อผ้าจะไม่ได้ต้องใหญ่มากเนาะเพราะว่า มาก็เหมือนหมุนเวียนแหละของก็เก็บอยู่ในกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะถัดมานะครับ เดี๋ยวผมว่าเวลาบรรยากาศอยู่จริงอ่ะ อย่างเวลาผมมาพักอะไรแถวเนี้ยก็จะเปิดเนี่ยแหละก็เปิดระเบียงเปิดหน้าต่างเปิดอะไรให้เรารับลมนะแอร์ แอร์ก็ไม่ค่อยต้องใช้เท่าไหร่เราก็เน้น เหมือนมาเสพวิวเสพอากาศหนาวๆเย็นๆอากาศดีๆนะครับถัดมานะก็จะมี washroom นะครับ washroom ก็ <coughs> จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำสองนะก็ washroom ก็จะสเปคคล้ายๆกันคือเป็นหินอ่อนหมดเลยนะครับแล้วก็พวก sink เคาน์เตอร์คือออกแบบได้แบบว่าเก๋กูดมากนะครับมี ตัวสุขภัณฑ์ของ Kohler นะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็คือเปิดเชื่อมไปที่ห้องอาบน้ำได้นะครับเป็นการออกแบบที่ดีนะ เตียงห้องนอนสองนะครับห้องนอนสองเนี่ยเขาก็ยังวางเป็นเตียงแบบว่า หกฟุตได้นะครับเวลามาเป็น family ใช่ไหม อาจจะพ่อแม่แล้วลูกสองคนเนี่ย ลูกสองคนก็มาอยู่เตียงนี้ได้นะครับ แล้วก็เหมือนกันทุกห้องก็ take view นะครับ พวกกระจกหน้าต่างอะไรต่างๆที่เขาใช้ของแบรนด์ Tostem นะฮะก็ มีความกึกกักดีนะครับกึบกึบดีนะครับเวลาปิดแล้วมันสนิทดีนะครับแบรนด์นี้มีชื่อเสียงอยู่แล้ว นะครับ ห้องน้ำก็จะออกแบบให้มันลิงก์กันนะครับก็คือสามารถจะเปิดเป็นประตูสองฝั่ง นะครับเข้ามาในโซนห้องน้ำนะเป็นอันนี้จะเป็นโซน shower นะเพราะว่าเขาใช้สุขภัณฑ์ก็ไปใช้ตรง washroom นะครับแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้ามีโซน shower นะครับขนาดต่างๆคือดีหมดเลยนะ <coughs> มีเปิดออกไปได้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสเกลต่างๆเนี่ย มันเป็น human scale อ่ะมันไม่ใช่แบบ คอนโดแคบๆเบียดๆทุกอย่างเบียดๆหมดใช่ไหมที่นี่มามันจะรู้สึกเหมือน relax นะครับเวลาเรามาพวกโรงแรมที่มันห้องใหญ่หน่อยมันจะได้ feel ประมาณนี้ เนอะอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยาก มีคอนโดพักตากอากาศอยู่เขาใหญ่นะครับหรือว่าอยากจะหาแบบ second home เนาะเดี๋ยวนี้เขาใหญ่เนี่ยอย่างผมขับรถมาจาก กรุงเทพเนี่ย มี เอ็ม ซิกซ์ เนี่ยมันทำให้มันเร็วขึ้นเป็นชั่วโมงเลยนะ อย่าง total ขับมาประมาณสองชั่วโมงนะครับก็มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะถือว่าเป็นการเที่ยวเขาใหญ่ที่แบบทุกทีเราต้องไปเที่ยวพัทยาเลยใช่ไหมเพราะว่ามันแบบขับรถใน range สองชั่วโมงเนี่ยมันถือว่าไม่นานนะแต่ว่าตอนนี้เขาใหญ่ก็ไปอยู่ใน range สองชั่วโมงกว่าแล้วนะถือว่าดีเลยแล้วขับมาแป๊บเดียวจากกรุงเทพยังไม่ทันเหนื่อย มา take view เสพบรรยากาศแบบนี้ผมว่า เยี่ยมนะครับอ่ะ เดี๋ยวมีห้องให้ดูอีกนะครับก็ถ้าใครสนใจนะลองเข้ามาดูกันได้นะครับที่ Swan Lake เขาใหญ่นะครับประมาณนี้โอเค